สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแพลตฟอร์ม AFbrother นะครับ วันนี้จะมาทำการถอนเหรียญนะครับของชิบะนะครับเหรียญหมาน้อยนะครับ เพราะยอดถอนผมถึงแล้วนะครับ อันนี้ยอดผมมีอยู่ 16 USDT นะครับ ยอดที่จะถอนได้นะ เดี๋ยวผมกดไปที่กระเป๋านะครับ โปรไฟล์แล้วกดกระเป๋านะ เหรียญ USDT มีอยู่ 4 นะครับ 4.5 นะ แต่ถอนขั้นต่ำต้องถอน 10 นะ แต่เหรียญชิบะนี่ผมมี1.2 ล้านนะ อันนี้คือยอดพอถอนแล้วนะ ผมก็กดไปที่ withdraw นะครับ เลือก coin เป็นชิบะนะครับ เหรียญหมาน้อยนะ Network BEP 20 นะครับ แล้วก็ไปนำกระเป๋ามานะครับ กระเป๋าผมของฉันใช้ Binance นะครับ BEP 20 นะครับ คัดลอกไป เอากระเป๋าไปใส่ที่ address นะครับ ผมถอนกด max ไปเลยนะครับ ถอนทั้งหมดนะ 2 FA แล้วก็ไปเอารหัสนะครับ 6 ตัวนะครับ ที่เราลงทะเบียนไปครั้งแรกนะครับอันนี้หน้าจอมันจะดำๆนะอันนี้เราต้องถอนให้ทันนะ เพราะ 2 FA เนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะครับ ถ้าไม่ทันเราก็ต้องไปเอาใหม่นะ กดเยสไป โอเคนะครับ วาลานนี่เรียบร้อยแล้ว ถอนนะครับ รอนะครับ นี่ครับ ถอนทั้งหมดไป 11 นะครับ 1,200,000ชิบะแล้วก็ถอนไปเป็น 11 นะครับ 11.530 เหรียญนะ USDT นะ อันนี้นะครับ นี่ครับ ยอดมันก็จะหักไปนะครับ เพราะว่ายอดมันก็จะเหลือตอนนี้นะครับ เพราะเราถอนเป็น USDT ไปแล้วนะครับครับเวลาการถอนนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็ตั้งแต่ 8 หรือ 9 โมงเช้านะครับ ถึง 5 โมงเย็นนะครับ มันจะเข้าภายในวันนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ หารายได้พิเศษนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ AFbrother นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์ผ่านโซเชียลนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นFacebook นะ YouTube TikTok Twitter พวกนี้ครับ นี่ครับแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถผูกได้นะครับ แล้วก็ทำการกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามโพสต์ที่เขาให้นะโอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน